สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mir4 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กาชาเกลือ part 4ครับ เพราะว่ามีตัว สัตว์แดงใหม่มานะครับ เป็นอีเวนต์ เราก็จะมาลองสุ่มกันดูว่า จะได้ไหมนะครับ เพราะมันมีเวลาให้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ในการสุ่มที่ Special Summon การันตีครับ ก็เรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่เนี่ยครับประมาณ 90 ใบ กับทองอีก 45K นะครับ เราจะลองดูว่าจะได้ก่อนการันตีหรือไม่นะครับ ครับเริ่มกันเลยนะครับผม ครั้งแรกไปครับ ขาวล้วนนะครับต่อเลย รถโรงพยาบาลจะมารับแล้วนะครับไตวายไปหลายรอบ <laughs> ครั้งต่อไปก็ยังขาวล้วนเช่นเดิม ก็ขาวนะครับ ต่อเลยครับ ขาวอยู่เช่นเดิม เอ๊ะ หรือตู้ใหม่มันบั๊กหรือเปล่านะฮะ <laughs> ต่อครับ เฮ้ย มาหนึ่งแล้วครับ จะได้กันหรือไม่ ต้องเทคนิคยึกยื้อหน่อย ฟึบ ชื่อขึ้นไหม ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ ฟ้า ข้ามแอนิเมชันแล้วกันนะครับ จะได้เร็วขึ้น โอเค ต่อเลยครับ ขาว ต่อครับ ไปแล้ว 80 ใบนะครับ ฝามาตัวเดียว ใบ 90มาอีกหนึ่ง ดูกันครับ ชื่อขึ้น ขึ้นไหม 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 ไม่ขึ้นครับ น้องหมานะครับ น่ารักเชียว ต่อเลยนะครับ ไม่มานะครับ เราจะเค็มกันแค่ไหน มาหนึ่งนะครับ ขึ้น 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 ไม่ขึ้นนะครับ น้องหมามาอีกตัว ขาวครับ ต้องมาแล้วตัวใหม่อ่ะ ยังครับ ก็ยังขาว ขาวครับ ขาวอีกเช่นเดิม ยังขาวไม่หยุด ทองมาให้ดีใจหน่อยก็ดีนะครับ มาแล้วหนึ่ง ต้องมาแล้ว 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 จิ้งจอก โซลาลีนะครับ เราจะล้างเกลือได้หรือไม่ หรือโดนการันตีอีกแน่ๆเลยนะครับ แต่อันนี้ผมยังมีไม่ถึงการันตีนะครับ ต้องถามไปทีหลัง ทองเหลือ 28,000 แล้วนะครับ มาอีกแล้ว ฮึบ มา ชื่อขึ้นหน่อย ไม่ขึ้น ขึ้นหน่อย ขึ้น ไม่ขึ้นครับ <laughs> ต่อไป เลทมันเลทเก๊หรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ ขึ้น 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 ไม่ขึ้น เขาลืมใส่สัตว์แดงไว้ในตู้ใหม่หรือเปล่าเอ่ย ต่อเลยครับ มาอีกรอบ มาไหม ชื่อขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ เอ้ย มาสองเลยฮะ เอาลูกไหนกันดี ลูกนี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่อขึ้นมันจะขึ้นแถบก่อนนะฮะ พอเวลาเปิดสไลด์ไปเสร็จปึ๊บ ไม่ขึ้นครับ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ไม่มา ต่อครับ อย่าเกลือเยอะ มาหน่อย ยังนะครับ ยังไม่เห็นวี่แวว มาหนึ่ง ฟึบ มาไหม ไม่มาครับ ล่อไป363ตัวแล้วนะครับ ยังไม่เห็นครับ ต่อครับ เอ้ย สองเลย ของมันต้องมาแล้ว หนึ่งต่อ อึ๊บ ไม่มา อีกตัวครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ไม่มานะครับ ต่อครับ โอ้มาอีกหนึ่งเอ้ย โอ้โห มังกรนะครับ น้องคลามน้อย เอาแล้วนะครับ จะครึ่งพันละ ต่อเลยนะครับ มา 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 มาไหม มาไหม มาไม่มา มาไหมมา มาไม่มา ไม่มาครับ ต่อครับ แม่ เฮ้ย รอบนี้ไปบ่อยดีมาก ฟึบ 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 ไม่มาครับ เปิดไป 450 ตัวแล้วนะครับ ต่อครับ ยังไม่เห็น เอ้ย อย่าข่าวเยอะครับ ตายจะวาย เอ้ย มาสอง อันนี้ก่อน ชื่อ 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 ชื่อขึ้นหน่อย ไม่มา น้องเต็งเต็งมารัวๆเลยนะครับ มากันครับ ขึ้น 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 ขึ้นให้ชื่นใจหน่อย ขึ้นให้ชื่นใจหน่อยโธ่ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ มาหรือไม่ หนึ่งอันนะครับลุ้นกันอันสุดท้าย ฟึบฟึบ ไม่มาครับ ก็นี่สุ่มไป500ตัวนะครับยังคงเกลือต่อไปนะครับ ฉะนั้น น้องเดี๋ยวต้องไว้ก่อนนะครับ <laughs> part นี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับใครจะเกลือก็ลอง คิดดูดีๆครับทำบุญก่อนเยอะๆครับผมขอบคุณครับ